ด้วยมีกรรมทั้งหลาย ด้วยมีกรรมทั้งหลาย และวิบากกรรมทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงขอชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรม อย่างหมดจิตและหมดใจ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์คุณเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้า ซึ่งเป็นคณะผู้ติดตาม และเหล่าลูกหลาน ผู้วายชน ข้าพเจ้า ขอน้อมนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ และพระภิกษุสงฆ์ ที่ท่านได้ให้เกียรติ มาเป็นองค์มหาบารมี ให้แก่ข้าพเจ้า ที่ท่านได้เสียสละในความสุขส่วนตัว ที่ท่านได้เสียสละในความสุขส่วนตัว เพื่อมาเป็นองค์ประธานให้แก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็ขอให้บุญและบารมี แต่ภาคทิพย์และภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นบุตร ลูกหลาน หรือบริวาร ข้าพเจ้าจึงขอให้ด้วยบารมี ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า กับองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น สาธุ ข้าพเจ้าต้องกราบขออภัย สายญาติโยมทั้งหลาย ที่เสียงของข้าพเจ้านั้น อาจจะแหบแห้ง หรือเกิดอาการเจ็บคอ ในการเป็นบางครั้ง นี่ก็คือการชนะกรรม นี่คือการชนะกรรมในรูปแบบกรรมต่างๆมนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย เกิดมานั้นย่อมมีทุกข์ ทุกข์กับสุขที่มันอยู่กับตัวเรานั้น อันไหนมันมีมากกว่ากัน ในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่ามนุษย์ นั้นเกิดมา มีกรรมด้วยกันหมดทุกคน มนุษย์นั้นเกิดมา ไม่ได้เกิดมาด้วยความสุข ติดสุขติดหรูติดสบาย หรืออาจจะติด ในความรู้หรืออาจจะติดในเรื่องของทรัพย์สิน ภูมิปัญญา สิ่งเหล่านี้มันจึงเกิดเป็นกรรม ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น และข้าพเจ้า ก็ขอแสดงความเสียใจ แก่ผู้วายชน และญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ท่านได้เสีย ผู้มีพระคุณและเป็นบุพการี ในการเลี้ยงดูและอุ้มชูเรามา ให้เราถึงฝั่ง ตลอดกาล นี่คือบุญที่บรรพบุรุษของเรา มีไว้ให้กับเรา คุณแม่ไม่ต้องพนมมือก็ได้นะครับ นั่งแล้วก็ ทำจิตให้ว่างเปล่า ปกติธรรมดา คือการนั่งให้จิตให้ว่างเปล่าตามปกติแล้ว เปรียบเสมือนการเรานั่งสมาธิ เขาเรียกว่าสมาธิที่ได้มากกว่าสมาธิ ได้มากกว่าความสุขได้มากกว่าความสบายใจ นั่นก็คือการสมาธิด้วยการให้ ให้แล้ว ให้แล้วให้เลย ให้แล้วโดยไม่ยึดติด ให้แล้วโดยที่ไม่อาลัยอาวรณ์ มันจะเกิดเป็นบารมีแน่นอน ไม่ใช่ให้แล้วยังหวงแหนยังอาลัยอาวรณ์ มันไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้มันทำให้มนุษย์นั้นยังลุ่มหลงอยู่ นี่แหละในสายตามนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นนักปฏิบัติธรรมนักบวชหรือนักเทศน์ทั้งหลาย ส่วนมากแล้วแต่มันก็ยังพอมีอยู่บ้าง เกิดความหลงและการยึดติด ในของตัวตน และข้าพเจ้า ขอแสดงความเสียใจ ต่อผู้วายชนและผู้ที่สูญเสียอุปการี ในการเลี้ยงดูเราและอุ้มชูเรา ส่งเสียการเล่าเรียนให้เรา จบตลอดรอดฝั่งจนกระทั่งเรามีฐานะ มีหน้าที่การงาน และมีในทรัพย์สินและทรัพย์มรดก ที่คุณพ่อ ที่ท่านหาไว้ให้กับเรา อย่างเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งเรานั้นไม่สามารถที่จะตอบแทนในบุญคุณ ที่คุณพ่อนั้นได้หาทรัพย์สินและมรดกไว้ให้กับเราและลูกหลานทุกคน ได้สืบทอดต่อ นี่คือบุญและบารมีที่บรรพบุรุษให้กับเราไว้ และเราเองล่ะ เราจะเป็นผู้ที่ดูแลและสืบทอด ทรัพย์สินและมรดกของบรรพบุรุษของเรา นั้นมากขนาดไหน เราจะดูแล ได้ถึงลูกหลานของเรา นั้นได้หรือไม่ นี่คือเป็นจุดที่สำคัญ ที่สุด ในวงจรมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสรรพสัตว์ สรรพสัตว์ มนุษย์ ในเมื่อมันมีวงจรเกิดขึ้นแล้ว นั่นหมายถึงการเกิด แก่ และวายชน นี่เป็นสิ่งธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้ผิดธรรมชาติแต่อย่างใดเลย มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เรานั้นใช้วิบากกรรม เรานั้นมาชดใช้ในเรื่องของกรรมและวิบากกรรม ที่มันติดเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในขณะที่เรารับวิบากกรรม และการรับใช้กรรม ที่มันติดอยู่ในกายอาศัย ในธาตุทั้งสี่ของเรา มันจึงทำให้เรานั้น หาหนทางสว่างไม่ได้ และหาหนทางในการหลุดพ้น นั้นไม่เจอ มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการทดแทนบุญคุณ ของบรรพบุรุษ หรือทดแทนบุญคุณผู้ที่วายชน มนุษย์ทั้งหลาย มันจึงติดกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเรา มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราอย่างเที่ยงแท้และแน่นอน นี่คือสัจธรรมความจริง รูปเวทนาสังขารวิญญาณและสัญญา สัญญาในเมื่อเราเกิดมาแล้ว แน่นอนที่สุดเราก็ต้องมีดับ ในสัญญาที่เราให้ไว้ ในขณะที่เราดำรงชีวิตอยู่ เรามีในหนี้กรรมอะไร และในขณะนี้เรากำลังหลงกรรมอะไรอยู่ มนุษย์นั้นหลงกรรมอะไรอยู่หรือไม่ ในขณะนี้ ในการชดเชยชดใช้ทั้งในที่กรรมและวิบากกรรมทั้งหลาย เราเคยใช้หนี้แล้วหรือยัง เราเคยใช้หนี้แล้วหรือยังในเรื่องของ แรงกายและในค่าปัจจัยสี่ทั้งหมดทั้งสิ้น เรา ยังหลงกรรมอยู่หรือไม่ในณขณะนี้ ในสายตาที่มืดบอด และ บอดสนิทอันนี้ มันจะทำให้เรานั้นไม่พบหนทางสว่างไสว ในพระธรรมและพระนิพพาน นั้นได้เลย จากค่าแรงและแรงกาย เรารู้หรือไม่ว่าบรรพบุรุษหรือพ่อแม่ของเรานั้น มีความรักและความทุ่มเท ห่วงใย และ อาทรต่อลูกหลานนั้นมากขนาดไหน ผู้ที่วายชนเขาทำงาน ทำนาทำไร่ โดยที่ไม่ได้ย่อท้อและก็ความเหน็ดเหนื่อยด้วยความเมื่อยล้าต่ออย่างใด ต่อในเมื่อท่านนึกถึงหน้าลูก และในอนาคตของลูกที่อยู่ข้างหน้า ด้วยความสุข และด้วยความสบายนี่คือสิ่งที่ปรารถนา ที่คุณพ่อนั้นอยากพบและอยากเห็น ในความประสบความสำเร็จ ของลูกหลานทั้งหลาย คุณพ่อจึงอาบเหงื่อต่างน้ำ และการเลี้ยงดูลูกหลาน มิให้ลำบากอย่างเช่นท่าน ในการเป็นอยู่ในทุกวันนี้ จนกระทั่งมีการส่งเสียให้ลูกหลานทั้งหลายนั้น ได้มีการเล่าเรียนและการจบการศึกษาในระดับชั้นสูง คุณพ่อหรือผู้วายชนท่านก็ได้มองเห็นในความสำเร็จ ของลูกหลานของท่านแล้ว ว่าคุณพ่อนั้น ได้สานต่อ เปรียบเสมือน คุณพ่อนั้นเป็นเรือเรียกว่าเรือรับจ้าง เรือรับจ้าง ส่งลูกหลานให้ถึงฝั่ง สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นกรรมในการใช้ค่าแรงและแรงกายด้วยการดูแล และการเสี่ยงฝึกและด้วยการส่งเสียลูกนั้น ให้เราเรียนและจบในการศึกษา มันก็เป็นกรรมเหมือนกัน อันนี้เราเองก็เหมือนกันเราเคยทดแทนในบุญคุณและเราเคยทดแทนในหนี้กรรม ที่บรรพบุรุษและผู้วายชน ท่านได้เสียหยาดเหงื่อและแรงกายเพื่อนำปัจจัย และอาหารการกินแม้แต่ที่อยู่อาศัย ให้กับเรานั้นอยู่ได้สุขสบายหรือไม่ อันนี้ก็คือกรรมที่เขาเลี้ยงดูเราให้เราอย่างสุขสบาย และเราทดแทนและชดเชยชดใช้ในหนี้กรรมทั้งหลาย เราชดเชยชดใช้ในหนี้กรรม เรื่องของค่าแรงและแรงกายบรรพบุรุษของเรานั้นได้อย่างไร เรานั้นมีบุญด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว หนึ่งเรามีการศึกษาดีโดยการ ส่งต่อจากบรรพบุรุษและเรามีการ จบหรือมีเงินเดือน แต่ละเดือนแต่ละปีที่เราใช้จ่ายอยู่สบาย อันนี้คือการสอดคล้องกัน ตรงนี้ก็คือเป็นบุญของเรา เราเคยได้นำบุญของเราเนี่ยเอามาชดเชยชดใช้ ให้กับบรรพบุรุษของเราแล้วหรือยัง เรานั้นยังติดหนี้ทั้งของคุณ บรรพบุรุษ และผู้วายชน และเราก็ยังติดหนี้ชีวิตแก่เขาด้วย ท่านรู้หรือไม่ว่าเราเคยติดหนี้ชีวิตกับพ่อแม่เรา เราอาจจะคิดไม่ถึงและคิดไม่ทันก็ได้ นี่คือเจ้ากรรมและนายเวร ใครเป็นเจ้ากรรมและนายเวรในเมื่อท่านเป็นบรรพบุรุษหรือเป็น พ่อแม่ของเราและเราเองก็เป็นลูกหลานถามว่ามันจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันได้อย่างไร ก็ในเมื่อเราใช้แรงกายเนี่ยใช่ไหม เราใช้แรงกายบรรพบุรุษของเรา พ่อแม่ของเราหรือผู้วายชนเนี่ย เขาเรียกว่าใช้แรงกายเพื่อไปหาทรัพย์สินและหาเงินทองมาเลี้ยงดูเรานี่เราติดหนี้เรียกว่าเราติดหนี้คุณ เราติดหนี้คุณแล้วยังไม่พอเรายังติดหนี้ชีวิต แต่ตัวบุพการีของเราอีกเสียด้วยซ้ำไป นี่คือในสิ่งที่ตอบแทน เราจึงต้องมีการสมากรรมต่อสิ่งที่เป็นคุณทั้งหลาย และสิ่งที่มีบารมีทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานี้ มันไม่ใช่ว่า ไม่ได้เป็นกรรม มันเป็นกรรมด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่างที่บรรพบุรุษของเราให้ไว้หรือผู้วายชนที่ให้ทรัพย์สินให้สติ และให้ภูมิปัญญากับเรา ในส่วนที่ว่าเรานั้นจะทดแทนเขานั้นได้อย่างไร ในเมื่อเราติดหนี้ในเรื่องของคุณและก็ติดหนี้ในเรื่องของชีวิต นั่นหมายถึงว่าจากการที่เรามีบุญของเราตรงนี้นี่แหละเราจึงเอาบุญเก่าของเรานี้เอาไปให้ เขาเรียกว่าทำบุญให้ ไม่ได้ทำบุญขอนะ เรียกว่าทำบุญให้กับบรรพบุรุษของเราเพื่อการชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรมและหนี้แรงกายทั้งหลาย นี่แหละเราจึงต้อง ชดเชยชดใช้ ให้แก่ผู้วายชน เพราะผู้วายชนเป็นผู้มีพระคุณและเป็นบุพการีของเรา โดยตรง ผู้บุพการีจึงอยากเห็นด้วยความสำเร็จ ของลูกหลานด้วยกันทุกคน แต่เรานั้น ยังคิดได้อีกหรือไม่ว่า พ่อแม่นั้นรักเราทุกวัน ไม่ว่าเราจะโตขนาดไหน มีความรู้มีการศึกษาจบระดับไหน ถ้ารู้หรือไม่ว่าพ่อแม่ก็ยังมองเห็นว่าเรานั้นเป็นลูกอยู่ตลอดเวลา และผู้บุพการีก็ยังมองเห็นว่าเรานั้นยังเป็นเด็กอยู่เสมอ พ่อแม่นั้นไม่เคยเห็นว่าเราโตเลย แม้แต่ครั้งเดียว พ่อแม่นั้นจะมองเห็นลูกนั้นยังเป็นเด็ก และก็ยังด้อยด้วยประสบการณ์ และยังด้อยด้วยประสบการณ์ในการดำรงชีวิตและการใช้ชีวิต จึงจ้ำจี้จ้ำไชพร่ำบ่นพร่ำสอน เพื่ออะไรเพื่อไม่อยากให้ลูกนั้นหลงกรรมและติดกรรมนั้นมากไปกว่านี้ ด้วยกรรมมโนกรรม วจีกรรมและกายกรรมทั้งหลาย มันจึงทำให้เราติดในหนี้กรรม ด้วยคำมโนกรรม เราไปโกหก เราเคยพูดเท็จไหม กับบรรพบุรุษของเราเราเคยโกหกไหม มันทำให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยเรียกว่าเกิดความเสียใจที่ลูกหลาน ไม่เชื่อฟัง ก็ยังจะโกหกอีก ด้วยคำวจีกรรม เราเคยไปต่อว่าบ้างไหม เราเคยใช้คำหยาบคาย แก่บุพการีเราบ้างไหม เขาเรียกว่าวจีกรรมที่มันสร้างให้เกิดความ ไม่สบายใจหรือเกิดในความทุกข์ ในจิตใจของผู้วายชน หรือว่าผู้ที่ เลี้ยงดูเรา การ นี่คือการวจีกรรมกายกรรมเราเคยทำร้ายทำลายและตาทุกที พ่อแม่เราหรือไม่หรือบุพการีเราหรือไม่ นี่เขาเรียกว่า กายกรรมคือการทำร้ายทำลาย ร่างกายและจิตใจ นี่แหละเราจึงมีการกล่าวขอสมากรรมและอโหสิกรรมร่วมกัน ต่อในเมื่อ บรรพบุรุษ หรือผู้วายชนที่เคยเลี้ยงดูเรามา เขาใช้วิบากกรรมมนุษย์นั้นใช้กรรม ในระยะสั้นๆเท่านั้นเอง แต่เราเคยใช้กรรมแล้วหรือยัง หรือว่าเรากำลังจะหลงกรรมอะไรอยู่ ในเมื่อผู้วายชนเขาเรียกว่า ใช้ในร่างกายสังขาร มามากแล้วและมาหลายปีแล้วร่างกายจึงอ่อนล้าและหมดเรี่ยวแรงไป ด้วยการเลี้ยงดูเรา เราจึงได้ทดแทน ในส่วนตรงนี้ให้กับ บรรพบุรุษ ของเรา มนุษย์นั้น มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้และแน่นอน ในสิ่งที่ไม่เที่ยงคือในกายสังขาร ที่นั้นมันไม่เที่ยง และในสัญญาที่เรานั้นมาแล้วเราจะต้องกลับโดยที่หาหนทางในการหลีกเลี่ยงนั้นไม่ได้เลย การเกิดแก่เจ็บตายนั้น มันจึงเป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งที่ไม่ได้ผิดธรรมชาติตรงไหน แม้แต่เล็กน้อย สี่คนหามนั้นมันหมายถึงคืออะไร เรียกว่าเกิดแก่เจ็บและตาย ในเมื่อมนุษย์นั้นเกิดมาเริ่มต้นนับหนึ่งเมื่อไหร่ แน่นอนที่สุดมันต้องถึงในวาระที่สิ้นสุด นับหนึ่งเมื่อไหร่มันก็จะจบในทันทีเมื่อนั้น นี่คือการ เกิดแก่เจ็บ และตาย ถามว่ามนุษย์นั้นทุกคนเนี่ยอยู่เหนือความตายได้ไหม มนุษย์โดยกายสังขารนี่มันอยู่เหนือไม่ได้แต่เราสามารถที่อยู่เหนือกว่าธรรมชาติได้ เราไม่ตาย ก็ได้ เราไม่ตายก็ได้ เราอยู่เหนือธรรมชาติได้ไม่ได้ เราจะอยู่เหนือธรรมชาติมันได้ยังไง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราต้องดับ เขาเรียกว่าดับอะไรดับในธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ดับในธาตุดับในขันธ์พอเราไม่ใช่ว่าดับแต่กายสังขารกายสังขารคือมันอาศัยแค่กรรมอาศัย ระยะสั้นๆและในขณะหนึ่ง เท่านั้น เองนี่คือกรรม อาศัย เราจะไม่ตายได้ไหมนั่นหมายถึงว่าเราต้องดับในธาตุ ธาตุ และดับขันธ์ขันธ์ห้าที่เราได้รับลงมาคือ มันไม่มีข้อไหนเลยในห้าข้อนี้ ที่จะทำให้มนุษย์นั้นสุขหรือสบาย ด้วยรูปเวทนาสังขารวิญญาณและสัญญา ในตรงนี้มันจึงทำให้เรานั้นติดและยังหลงในกรรมอยู่ กรรมในรูปแบบของโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย กรรมในการห่วง และในการอะไรอาวรณ์ และกรรมในการหลง ในตรงนี้ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากให้มนุษย์นั้น ไม่ใช่ดับด้วยกายอย่างเดียวก็ดับด้วยธาตุดับด้วยขันธ์ คือทั้งสามสิ่งนี้เรียกว่าดับพร้อมกันจบพร้อมกัน นี่เราจึงจะอยู่เหนือความตายได้ สามคนเหตุนั่นคืออะไร สามคนเหตุก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในเมื่อเราอยู่ในพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราจึงมีคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีในรูปแบบของพระภิกษุสงฆ์ให้เรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และสองคนนำหน้านั่นก็คือว่า มีความดี กับความชั่วเท่านั้น ที่มันจะติดเราไป แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว มันติดไปไหนล่ะ นี่ก็คือในวงจรกรรมนั่นหมายถึงว่าแม้แต่ว่าเราจะสิ้นลมหายใจไปแล้วหรือว่าจะสิ้น ชีวิตในตรงนี้ไปแล้ว ถามว่าในเมื่อมันติดในกรรมอาศัยตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมันจึงติดเราไปอีกในทุกภพและทุกชาตินี่แหละมันจึงทำให้เราดับในวงจรตรงนั้นไป จึงมีแต่ความดีและความงามเท่านั้นที่มันจะติดมนุษย์เราไป เพราะฉะนั้นแล้ว ในนี้บุญคุณทั้งหลาย ในหนี้บุญคุณทั้งหลาย บรรพบุรุษของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกถึงคุณ บิดาและมารดา ด้วยบุญและวาสนาบารมี ที่ข้าพเจ้าเคยมีมาและเคยปฏิบัติมา นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระภิกษุสงฆ์ รองรับ บุญ และอธิวาสมหาบารมีข้าพเจ้าทั้งหลายและลูกหลานทั้งหลายที่มีอยู่ข้าพเจ้าขอให้ด้วยบุญและบารมี ให้แก่ผู้วายชน และด้วยความสว่างไสว ด้วยอานุภาพขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแสงสว่างนำทางกลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นหิมาลัยด้วยเถิดอโหสิอโหสิ ขอชดเชยชดใช้ ไม่ติดหนี้และไม่ติดกรรมอโหสิ